เปิดมาวันนี้ฮะก็มีเรื่องเดือดโซเชียลอีกแล้วครับเพราะว่ามีการออกมาแฉสนั่นสสก้าวไกลลูก 2คุกคามทางเพศลูกน้องหลังทวิตเตอร์วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรโพสต์ภาพและข้อความใน X Twitter ว่ามีผู้ใช้งานรายหนึ่งออกมาโพสต์แฉสสพรรคก้าวไกลว่าคุกคามทางเพศโดยเขียนข้อความระบุครับว่าจริงครับเพื่อนผมทำงานอาสากับจุดๆถูกสสคุกคามทางเพศทั้งในแชทส่วนตัวแล้วยังลวนลามอีกแจ้งพรรคแจ้งใครก็ไม่สนใจสสยังคงลอยหน้าลอยตาต่อมาเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรได้โพสต์แชทสนทนาระหว่างสสก้าวไกลรายหนึ่งที่พูดคุกคามทางเพศหญิงสาวที่ทำงานอาสาสมัครด้วยทางเพจยังระบุอีกครับว่าทุกคนคะถ้าพี่จุดๆเขาจะขายดิวโดจริงหนูรับซื้อเองค่ะขออีเมลด้วยนะคะและทุกคนคะพี่จุดๆลูกสองแล้วนะคะทำไมยังหื่นอีกเพจได้โพสต์อีกครับว่าไว้ทำผิดวันนี้ลงโทษอีก3ปีไหวเหรอคะแถมทำผิดตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงตอนนี้ยังสอบไม่เสร็จพี่จุดๆลงพื้นที่ถ่ายรูปแบบนี้เหมาะสมหรือคะขอบคุณข้อมูลจากเพจไร้ทีมค่ะกระทั่งอิดอานิตคิดวิเศษนักสื่อสารนโยบาย Think Forward Center และสมาชิกพรรคก้าวไกลที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวครับว่าเข้าใจว่าเรื่องถึงพรรคและกรรมการวินัยแล้วเบื้องต้นเข้าใจว่าสสคนนี้น่าจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ส่งลงสมัครต่อไปแต่อย่างไรก็ตามยังไม่พบว่ามีการแถลงข้อสรุปนี้อย่างจริงจังพร้อมทั้งแท็กฝากทนายเจมส์หรือนางสาวศาสีนันท์ธรรมนิธินันท์สสกทมเขต 11 พรรคก้าวไกลในฐานะกรรมการสอบวินัยของพรรคด้วยล่าสุดครับพรรคก้าวไกลนั้นก็ทวิตข้อความชี้แจงครับว่าหลังจากได้รับคำร้องเรียนจากผู้ร้องเรียนทางพรรคได้เริ่มกระบวนการสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการวินัยพรรคเมื่อเดือนสิงหาคมโดยมีการเชิญแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตลอดเดือนกันยายนเมื่อได้ข้อสรุปทางพรรคจะดำเนินการสื่อสารผลสรุปต่อสาธารณะโดยทันทีรวมถึงสื่อสารผลสรุปของกรณีทั้งหมดก็ต้องมาตามดูกันต่อครับว่าจะมีการอัปเดตจากทางพรรคก้าวไกลหรือว่าตัวแทนสสหรือไม่ติดตามกันต่อเนื่องได้กับคมชัดลึกครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ